I can't keep up with your style. I can't keep up.
ฉันไม่ได้ร้องไห้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮะ
แม่ใส่ตาเหรอ
ใช่ใส่ตาข้างหนึ่งเจ็ดสิบห้าข้างหนึ่งห้าสิบ ถ้าใส่มากกว่านี้มันปวดอ่ะ
กดไม่ถนัดเลยอ่ะ
จิ้มหน้าจอเลยจิ้มตรงไหนก็ได้
เนี่ย
แบบจิ้มได้หมดเลย ใครอะไอ้แบ็ค เดี๋ยวดูหัว เดี๋ยวหีออก
ถ่ายรูปกัน
กระดุม ทำไม ยัง สวัสดีค่ะชาวสุขใครวะใครรู้อะไร สิวขึ้นอ่ะแพ้ไอ้ที่ลอกสิวอ่ะ
มันตั้งเวลาได้ไหมอ่ะ
ฉันได้ได้ตั้งได้นี่ตั้งตรงนี้ เลื่อน อย่างเงี้ย เนาะ
อีวีจังไรมึงมันจังไรอ่ะ
สวัสดีค่ะชาวโชว์แคม จะถ่ายรูป เสื้อตัวเล็กไปนะครับไม่เล็กนะคะ หนูไม่เล็กนะคะ ใครอยู่มั้งอ่ะ มันตึงคิ้วอยู่เลย ถ่ายดิ คนไหนน่ารักสุด กูนี่แหละไอ้แบ๊ก นอนเลย
โหดูขาขาวมาก
กล้องสวยกล้องกล้องดีเฮ้ย อะไรกันนะ แข่งกันเนี่ย อ่ะใส่ไปแล้ว ว้าว สิวขึ้นอ่ะ สองอันเอาอันนี้เอาไว้ขับรถอันอันนี้แฟชั่น จ้า ตอแหลอะไรคะแม่ อะไรคะแม่ แม่เจน วันนี้ที่ไหนเด็ดโอ้โหขอเวลาเรียนนะขอเวลาเรียนก่อน สวัสดีค่ะคุณจัมโบ้พี่ชายสุดที่รัก
กลัวไม่ได้เอากล้องมาเหรอ
เอามา แต่นี้มันสวยกว่า
สวยจริง
มันเวอร์เกิน
สวยจริง
อ้าว วีอะท่าเพื่อนเนาะ
ถ่ายรูปก่อน
ใส่เข็มขัดเราไม่ดีเลย
รัดใช่ไหม เดี๋ยว หัวมันเป็นอย่างนี้วะ ตอนไหนอะไรล่ะคะพี่กวางวันนี้ที่ไหนเดท ยังเรียนอยู่จริงดิเอ้า เรียนดิ ทำไมถามงั้นนะ หน้าแก่แต่อายุยังน้อยนะคะ
ใครช่างกล้า
ใครชิงกล้าพูดอย่างนี้ทำร้ายจิตใจ ฉัน ร้านกาแฟแถวไหนคะน้องมิกตรง มอค่ะประตูอะไรวะ
ประตูสาม
ประตูสาม
เป็นไรอ่ะ ป่วย ป่วย เล็กน้อย เจ็บตาเหรอ
เจ็บตาจริงๆไปดีกว่า ไปและเบื่อ ฮะ นักศึกษาเป็นไงบ้างเรียนชิวไหมชิวเวอร์
ชิวดิมึงไม่
ชิวไม่สนใจมั้งออกจะสนใจ
ตั้งใจเรียน
อาทิตย์ที่แล้วก็ตั้งใจเรียนมากเลยพี่ปุ้ม
โดดสองวัน
โดดสองวันเลย เพื่อนไม่รู้จักหา <laughs> อะไรหาไม่ได้ หาไม่ได้อะโดนเด้อ โดนเด้อ ว้าวว้าวว้าวไปละ บ๊ายบายค่ะ ใครอะ บ๊ายบาย มันย้อนแสงเนาะ
เยอะเนาะ
จะต้องไปคือค่ะ
สี่พัน
มิ้น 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 มิ้นขา ชุดคอสเพลย์เราอะ ชุดนักศึกษา ชุด
ขนมปังปิ้งค่ะ
ขนมปังปิ้งมาแล้วค่ะ น่ารักเกิน น่ารักตรงไหน โอ๊ย อะไรอีกวะเสื้อไม่อึดอัด แสงเนาะเที่ยวอ่ะ บ๊ายบายไปละ
I can't keep up with your style. I can't keep up.